thboxing.com ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ เวทีบลูอารีน่าจังหวัดสมุทรปราการเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง GMM กด ยี่สิบห้า โดยมีคู่ชกทั้งหมด ห้า คู่ คู่แรกคู่ที่หนึ่งพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ บ้านบึงโตโยต้าระยอง จะชนะ สายเลือดสอโสภา คู่ที่สองพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ดาวทองพันมหาชัย จะชนะ วันชูชัยแก้วสำริด คู่ที่สามคู่เอกพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ อเล็กซ์เพชรรุ่งเรือง จะแพ้ จรวดศึกสจวิชิตเมืองแปดริ้ว คู่ที่สี่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เปรมชัยสิทธิเพชรฉลูกัน จะชนะ นาตาลีสอสละชีพ และคู่สุดท้ายคู่ที่ห้าพิกัด หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ ก้องศักดิ์ปอ วราลักษณ์จะชนะ เมฆขลาสอสนพชีพติดตามการวิเคราะห์ผลมวยสดทุกคู่ทุกวันได้ที่ thboxing dot com